สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านที่สนใจในการทำขนมไทยนะคะ วันนี้ จะขอเสนอขนมน้ำดอกไม้ซึ่งเป็นขนมไทยแต่โบราณนะคะ ขนมน้ำดอกไม้นี้สีสันดูน่ารับประทานนะคะทำได้ไม่ยากนะคะ เพียงแต่มีเทคนิคหลายขั้นตอน แป้งที่ใช้มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม 3 อย่าง บางสูตรก็ใช้แค่2แป้งนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะเลือกเอานะคะ แต่สิ่งสำคัญจะต้องนวดแป้ง นวดนะคะ นวดจนขึ้นมันแววประมาณ 10-20 นาที นะคะ จุดประเด็นสำคัญอันหนึ่ง อันที่สองเรื่องการนึ่ง จะต้องใส่น้ำในลังถึงอย่างน้อย3 ใน 4 ของลังถึง นะคะ เปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟแรงได้เลย แล้วก็ นึ่งถ้วยตะไล เราเรียกว่าถ้วยตะไลนะคะ นึ่งถ้วยตะไลอย่างน้อย 10-15 นาที แล้วจึงจะหยอดตัวส่วนผสมของแป้ง แล้วก็นึ่งต่ออีกประมาณ 10-15 นาที นะคะ หลังจากนึ่งเสร็จแล้วก็จะนำมาแช่น้ำเย็น วางไว้สักระยะหนึ่งก็